สอบสวนมาตราหนึ่งสองศูนย์ห้ามมีให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีใดต่อศาลโดยมิได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อนมาตราหนึ่งสองหนึ่งพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาทั้งปวงแต่ถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวห้ามมิให้ทำการสอบสวนเว้นแต่จะมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดมีความสัมพันธ์กันโดยมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามีให้พนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีโดยมิได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อนและมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองบัญญัติว่าถ้าเป็นคดีความผิดต่อส่วนตัวห้ามมิให้ทำการสอบสวนเว้นแต่จะมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบคดีความผิดต่อส่วนตัวนี้ประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบหกบัญญัติให้ผู้เสียหายต้องร้องทุกข์ภายในสามเดือนนับแต่วันที่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดมิฉะนั้นคดีเป็นอันขาดอายุความสิทธินำคดีอาญามาฟ้องย่อมระงับไปตามป.วิ.อามาตราสามสิบเก้า หกพนักงานอัยการจึงไม่มีอำนาจฟ้องคดีความผิดอาญาแผ่นดินนั้นพนักงานสอบสวนย่อมมีอำนาจสอบสวนได้โดยมีพักต้องคำนึงว่าจะมีการร้องทุกข์โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่คดีความผิดต่อส่วนตัวนั้นหากการร้องทุกข์ไม่ชอบถือว่าไม่มีคำร้องทุกข์พนักงานสอบสวนย่อมไม่มีอำนาจสอบสวนและส่งผลให้พนักงานไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบไปด้วยคำว่าคดีความผิดต่อส่วนตัวในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาก็คือความผิดอันยอมความได้ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญาเช่นความผิดฐานยักยอกตามปมาตราสามร้อยห้าสิบสองความผิดฐานฉ้อโกงตามปมาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามปมาตราสามร้อยห้าสิบแปดความผิดฐานหมิ่นประมาทตามปมาตราสามร้อยยี่สิบหกถึงสามร้อยยี่สิบแปดความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราตามปมาตราสองร้อยเจ็ดสิบหกวรรคแรกและความผิดฐานกระทำอนาจารตามปมาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดที่มิได้เกิดต่อหน้าทานกำนัลเป็นต้นซึ่งในข้อสอบบางครั้งคำถามก็จะบอกมาด้วยว่าเป็นความผิดอันยอมความได้หรือเป็นความผิดอาญาแผ่นดินแต่บางครั้งข้อสอบก็มิได้บอกมาว่าเป็นความผิดอาญาประเภทใดจึงเป็นเรื่องที่นักศึกษาต้องพยายามจดจำไว้บ้างตามสมควรการร้องทุกข์โดยบุคคลที่ไม่ใช่ผู้เสียหายถือว่าไม่มีคำร้องทุกข์มีผลทำให้พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนและพนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องฎีกาที่ สองร้อยสี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อเป็นพนักงานของธนาคารทำหน้าที่แทนธนาคารจ่ายเงินให้จำเลยไปเงินที่อจ่ายไปเป็นเงินของธนาคารไม่ใช่เงินของอธนาคารจึงเป็นผู้เสียหายการที่อปฏิบัติหน้าที่บกพร่องจ่ายเงินผิดพลาดไปและนำเงินส่วนตัวมาเข้าบัญชีที่จ่ายผิดไปเป็นความรับผิดชอบระหว่างอกับธนาคารหาทำให้อเป็นผู้เสียหายที่จะมีอำนาจร้องทุกข์แก่เจ้าพนักงานไม่การที่อร้องทุกข์ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีฐานยักยอกแก่จำเลยจึงไม่เป็นการร้องทุกข์หม้อคดีโดยผู้เสียหายตามระเบียบพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องฎีกาที่ สามห้าเจ็ดแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์ประกอบความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์นั้นต้องกระทำต่อทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยซึ่งคำว่าทรัพย์ของผู้อื่นนั้นย่อมหมายความรวมถึงบุคคลที่ได้รับมอบหมายโดยตรงจากเจ้าของทรัพย์ให้เป็นผู้ครอบครองดูแลรักษาทรัพย์นั้นเมื่อรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุเป็นของลอและผู้เสียหายยืมจากเพื่อนรุ่นน้องมาใช้โดยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าลอซึ่งเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุได้มอบหมายโดยตรงให้ผู้เสียหายเป็นผู้ครอบครองดูแลรักษารถจักรยานยนต์คันดังกล่าวโดยอาศัยสิทธิของเจ้าของทรัพย์ได้ผู้เสียหายจึงไม่ใช่ผู้เสียหายในความผิดฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์เมื่อลอซึ่งเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีแก่จำเลยที่หนึ่งพนักงานสอบสวนย่อมไม่มีอำนาจสอบสวนจำเลยที่หนึ่งในความผิดฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์การที่พนักงานสอบสวนสอบสวนจำเลยที่หนึ่งในความผิดฐานดังกล่าวจึงเป็นการไม่ชอบด้วยป.วิ.อามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวรรคสองโจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยที่หนึ่งในความผิดฐานนี้และผู้เสียหายไม่มีอำนาจยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลยที่หนึ่งรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในการซ่อมรถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุแก่ผู้เสียหายได้จำเลยเป็นผู้จัดการขายน้ำอัดลมของโจทก์ร่วมสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราชได้หลอกลวงลูกค้าของโจทก์ร่วมว่าโจทก์ร่วมขึ้นราคาน้ำอัดลมจากลังละสี่สิบแปดบาทเป็นห้าสิบบาทความจริงโจทก์ร่วมมีได้ขึ้นราคาน้ำอัดลมเมื่อเก็บเงินค่าน้ำอัดลมจากลูกค้ามาลังละห้าสิบบาทแล้วจำเลยส่งให้แก่โจทก์ร่วมเพียงลังละสี่สิบแปดบาทส่วนที่เหลือสองบาทจำเลยเอาไว้เป็นของตนดังนี้เงินสองบาทที่ขายเกินราคาเป็นเงินของลูกค้าผู้ถูกหลอกลวงหาใช่เงินของโจทก์ร่วมไม่โจทก์ร่วมจึงมิใช่ผู้เสียหายเมื่อลูกค้าผู้เป็นเจ้าของเงินซึ่งเป็นผู้เสียหายมิได้ร้องทุกข์โจทก์จึงไม่มีอำนาจฟ้องฮอถูกจำเลยทั้งสี่ยักยอกทรัพย์ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ฮอจึงเป็นผู้เสียหายในความผิดฐานยักยอกต่อมาฮอถึงแก่ความตายโดยยังมิได้ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้งสี่ดังนี้โจทก์ร่วมซึ่งเป็นบุตรของฮอไม่ใช่ผู้เสียหายจึงไม่มีอำนาจร้องทุกข์จึงถือไม่ได้ว่าคดีนี้มีคำร้องทุกข์ที่จะทำให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนและส่งผลให้พนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ บิดาไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่เป็นผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้เยาว์จึงไม่มีอำนาจร้องทุกข์แทนผู้เยาว์ในความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเราตามมาตราสามสิบเอ็ดการร้องทุกข์โดยบุคคลที่ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยถือว่าไม่มีคำร้องทุกข์มีผลทำให้พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนและพนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องจำเลยสั่งจ่ายเช็คให้ผู้เสียหายชำระหนี้เงินกู้ซึ่งรวมเอาต้นเงินและดอกเบี้ยอัตราร้อยละสิบต่อเดือนเข้าไว้ด้วยดังนี้ถือได้ว่าผู้เสียหายเป็นผู้กระทำผิดในส่วนของดอกเบี้ยที่ผู้เสียหายคิดเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดผู้เสียหายจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยไม่มีอำนาจร้องทุกข์มีผลทำให้การสอบสวนเป็นไปโดยไม่ชอบและพนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องคำร้องทุกข์นั้นต้องเป็นการกล่าวหาโดยมีเจตนาจะให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษมิฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นคำร้องทุกข์มีผลทำให้พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนผู้เสียหายไปแจ้งเรื่องถูกจำเลยข่มขืนกระทำชำเราต่อผู้ใหญ่บ้านโดยบอกผู้ใหญ่บ้านว่ารอดูไปก่อนหากย้อนมาอีกก็จะเอาเรื่องแต่ถ้าไม่มาอีกก็แล้วไปแสดงว่าผู้เสียหายเพียงแจ้งไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นมิได้ขอให้ดำเนินคดีกับจำเลยจึงไม่ใช่คำร้องทุกข์พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนการร้องทุกข์นั้นไม่มีกฎหมายกำหนดว่าจะต้องระบุเจาะจงฐานความผิดและถ้าระบุผิดไปจะฟ้องฐานอื่นไม่ได้การจะผิดฐานใดหรือไม่เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนและพนักงานอัยการที่จะดำเนินการตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวนผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนว่าจำเลยยักยอกทรัพย์พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนแล้วมีความเห็นสั่งฟ้องจำเลยในข้อหายักยอกแต่เมื่อพนักงานอัยการเห็นว่าการกระทำของจำเลยเป็นความผิดฐานฉ้อโกงก็มีอำนาจฟ้องจำเลยในข้อหาฉ้อโกงได้เมื่อมีคำร้องทุกข์โดยชอบแล้วให้นักศึกษาพิจารณาต่อไปว่าการสอบสวนชอบหรือไม่หากการสอบสวนกระทำโดยพนักงานสอบสวนที่ไม่มีอำนาจสอบสวนเป็นการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเท่ากับไม่มีการสอบสวนย่อมส่งผลให้โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบจำเลยหมิ่นประมาทผู้เสียหายเหตุเกิดที่ตำบลสามแยกซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจสามแยกทางพิจารณาปรากฏว่านายร้อยตำรวจโทพยอมพนักงานสอบสวนแห่งสถานีตำรวจป้อมปราบเป็นผู้สอบสวนคดีนี้ดังนี้ศาลฎีกาเห็นว่าเรื่องนี้พนักงานตำรวจสถานีป้อมปราบทำการสอบสวนไม่ได้เพราะเหตุไม่ได้เกิดในท้องที่ตำรวจป้อมปราบและไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตราสิบแปดวรรคสองแห่งประมวลวิธีพิจารณาความอาญาการสอบสวนนี้ก็หาเป็นผลใช้ได้เมื่อการสอบสวนนี้ใช้ไม่ได้แล้วก็เท่ากับไม่มีการสอบสวนซึ่งมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิให้พนักงานอัยการฟ้องจำเลยยักยอกโคและถังแช่น้ำเชื้อของโจทก์ร่วมเหตุเกิดที่ตำบลนาดีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ของจำเลยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรยางตลาดซึ่งเป็นท้องที่ที่ความผิดเกิดขึ้นย่อมเป็นพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจสอบสวนการที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทำการสอบสวนคดีนี้จึงเป็นการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายโจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศการถามปากคำผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิงต้องให้พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นหญิงเป็นผู้สอบสวนตามป.วิ.อ.มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามวรรคสี่แต่การที่พนักงานสอบสวนไม่ปฏิบัติให้ถูกต้องตามบทบัญญัติดังกล่าวก็หาทำให้การสอบสวนเสียไปทั้งหมดไม่การสอบสวนคดีนี้จึงชอบและพนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องหากการสอบสวนชอบด้วยกฎหมายตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดพนักงานอัยการย่อมมีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบตัวอย่างที่ศาลฎีกาวางบรรทัดฐานไว้ว่าเป็นการสอบสวนโดยชอบด้วยกฎหมายดังนี้พนักงานสอบสวนได้รับคำร้องทุกข์ของผู้เสียหายในความผิดฐานยักยอกและได้ทำการสอบสวนจนแล้วเสร็จแม้ขณะรับคำร้องทุกข์พนักงานสอบสวนคนนั้นไม่ได้เข้าเวรปฏิบัติหน้าที่ก็ถือว่าเป็นพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีอาญาการสอบสวนชอบด้วยกฎหมายพนักงานอัยการมีอำนาจฟ้องพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาเพียงคนเดียวก็ถือได้ว่ามีการสอบสวนในความผิดนั้นโดยชอบแล้วพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาว่าจำเลยทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัสแล้วแม้ไม่แจ้งข้อหาว่าพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งเป็นความผิดที่เกี่ยวพันกันพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจสอบสวนความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นถือได้ว่ามีการสอบสวนความผิดฐานดังกล่าวโดยชอบแล้วการแจ้งข้อหาตามป.วิ.อ. มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่นั้นมิได้หมายความว่าพนักงานสอบสวนจะต้องแจ้งข้อหาทุกกระทงความผิดแม้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลักทรัพย์แก่จำเลยเพียงข้อหาเดียวมิได้แจ้งข้อหารับของโจรก็เรียกว่าได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นแล้วพนักงานอัยการจึงมีอำนาจฟ้องจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์หรือรับของโจรได้หากมีคำร้องทุกข์โดยชอบและมีการสอบสวนโดยชอบแล้วพนักงานอัยการย่อมมีอำนาจฟ้องตามมาตราหนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ ดังนี้แม้พยานบางปากพนักงานสอบสวนไม่ได้ทำการสอบสวนไว้พนักงานอัยการก็มีอำนาจนำพยานปากนั้นเข้าสืบเพราะไม่มีกฎหมายบังคับว่าพยานที่จะนำเข้าเบิกความต้องผ่านการสอบสวนมาแล้วความผิดอาญาแผ่นดินนั้นไม่จำต้องมีคำร้องทุกข์เมื่อมีความผิดอาญาแผ่นดินเกิดขึ้นพนักงานสอบสวนย่อมมีอำนาจสอบสวนได้ฎีกาที่ สี่พันแปดสิบทับสองพันห้าร้อยสี่สิบ ข้อหาหรือฐานความผิดลักทรัพย์หรือรับของโจรในคดีนี้มีประเด็นว่าจำเลยกระทำความผิดฐานใดหรือไม่แม้จะปรากฏในหนังสือมอบอำนาจว่าผู้เสียหายมอบอำนาจให้ปแจ้งความดำเนินคดีแก่บุคคลที่ชื่อว่าสแต่เนื่องจากการกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาเป็นอาญาแผ่นดินเมื่อมีการกระทำผิดเกิดขึ้นผู้เสียหายหรือผู้อื่นซึ่งมิใช่ผู้เสียหายอาจจะกล่าวโทษต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ว่ามีบุคคลรู้ตัวหรือไม่ก็ดีได้กระทำความผิดอย่างหนึ่งขึ้นดังนั้นไม่ว่าหนังสือมอบอำนาจจะระบุชื่อผู้กระทำความผิดหรือไม่เจ้าพนักงานตำรวจก็ดำเนินการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดได้อยู่แล้วการที่เจ้าพนักงานตำรวจดำเนินคดีแก่จำเลยจึงชอบด้วยกฎหมายลำพังแต่หนังสือมอบอำนาจของผู้เสียหายระบุชื่อผู้กระทำความผิดไม่ถูกต้องไม่ทำให้การดำเนินคดีไม่ชอบแต่อย่างใดความผิดลหุโทษนั้นเป็นความผิดอาญาแผ่นดินเมื่อมีความผิดลหุโทษเกิดขึ้นพนักงานสอบสวนย่อมมีอำนาจสอบสวนได้โดยไม่ต้องมีการร้องทุกข์ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ